คุณผู้ชมคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าผู้บริโภคในกลุ่ม Luxury ส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่ม A บวก B บวกที่มีกำลังซื้อสูง และพร้อมจ่ายเสมอสำหรับสินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการ ซึ่งในปัจจุบันได้เกิดผู้บริโภคเจเนอเรชันใหม่ที่เรียกตัวเองว่า New Luxury ได้เปลี่ยนทัศนะจากเดิมที่มองว่าการบริโภคสินค้า Luxury เป็นเพียงสัญลักษณ์แสดงฐานะทางสังคม ให้เป็นการมองว่าการบริโภคสินค้า Luxury เป็นช่องทางแสดงออก ซึ่งเอกลักษณ์และตัวตนที่แท้จริงของแต่ละบุคคล และในตอนนี้เรามาพูดคุยถึงความท้าทายของการพิชิตโจทย์ความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้ไปพร้อมๆกับ SCG Auto Import กันเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Cover Story ค่ะ ในช่วงนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ SCG Auto Import กันให้มากขึ้น ผ่านการพูดคุยกับผู้บริหารฝ่ายการตลาด คุณนรรถพล ลิ้มตระกูล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกนะคะคงต้องเรียนถามค่ะ ถึงแนวคิดในการก่อตั้ง SCG Auto Import ค่ะ
ครับ ก็แนวคิดในการก่อตั้งบริษัท SCG Auto Import นะครับ ก็ เอ่อก่อตั้งจากความคิดความชอบส่วนตัวของผู้บริหารของทางบริษัท
อืม
เนื่องจากเอ่อผู้บริหารก็เป็นคนค่อนข้างชอบรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกอีกหนึ่งธุรกิจที่ท่านทำและเลือกทำแล้วทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ เราก่อตั้งมาได้สักกี่ปีแล้วคะ
เอ่อบริษัทก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วครับ อยู่เส้นรัชดาที่นี่
อืม ปีนี้ สองพันสิบสอง พอดี ห้า ปี
ครับ ประมาณห้าปี
ห้าขวบของเราอะนะคะ
ครับ
ในการปักหมุดเลือก location ตั้งออฟฟิศค่ะ ตั้งโชว์รูมที่รัชดามีเหตุผลพิเศษยังไงบ้างคะ
คือผู้ใหญ่ก็คงมองว่าจุดนี้ก็ทำเลที่เส้นรัชดาก็เป็นถนนเส้นเศรษฐกิจเส้นหลักของกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำเลค่อนข้างดีที่รัชดา
แล้วในส่วนของรถชั้นนำต่างๆ ที่เรานำมาเข้าจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยค่ะ มีแบรนด์ไหนบ้างคะ
ก็รถที่เรานำเข้ามาจำหน่ายก็จะมีรถยุโรปนะครับและญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเอ่อรถยุโรปก็จะมีแบรนด์เช่น Porsche นะครับ Benz บี เอ็ม นะครับ ญี่ปุ่นก็จะมีหลักๆก็คือ Toyota
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วในส่วนของการเอ่อรับรถจากลูกค้าบ้างค่ะ รับออเดอร์เรามี
ครับ
limit ไหมว่าสเปคแบบนี้เราหาให้ไม่ได้ หรือว่าเราสามารถหาให้ลูกค้าได้หมดเลย
คือรถอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยครับ เพราะว่าเราสามารถสั่งได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ อืม
คือไม่ว่าลูกค้าจะต้องการรถสีไหน เบาะสีอะไร
ค่ะ อา
ออปชั่นขนาดไหนนะครับ ต้องอยู่ที่ลูกค้าต้องการเลย เราสามารถ
ค่ะ
made to order ได้หมดนะครับ
อืม แล้วในส่วนของการรับประกันบ้างค่ะ
ทุกอย่าง
หลังจากที่ลูกค้าออกรถกับ SCG Auto ไปแล้วเนี่ย
เอ่อคือทางบริษัทของ เอส ซี จี นะครับ รถทุกคันที่ออกจากทางโชว์รูมก็จะมีบริการหลังการขายก็คือ service สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ทุกคัน ครับ
สำหรับศูนย์บริการของเราบ้างล่ะคะ ที่นี่มีความพร้อมยังไงบ้างในการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเป็น after sale service ค่ะ
ศูนย์บริการของทางเราก็เอ่อเราจะมีช่างเทคนิคนะครับก็เชี่ยวชาญ เฉพาะทางของแต่ละรุ่นนะครับส่วนเรื่องการบริการก็เราก็จะมีรถสไลด์
ค่ะ
นะครับในการดูแลและรับส่งรถของลูกค้าก็คือนี้เป็นบริการของทางบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มีช่างผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ใช่ครับ
เอาละค่ะ ก็คงจะมองเห็นภาพกว้างนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับ SCG Auto Import กันได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ เราจะพักการพูดคุยตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เบรกหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อกับ SCG Auto Import ในแง่มุมของการตลาดค่ะ